สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคม 2568 เวลา 6:08 น.นะคะ ต้องขออภัย <laughs> บางท่านบอกว่า ขอให้จอยเนี่ยลดเสียงเพลงลงหน่อย เพราะว่าอายุน้อย ไม่ได้ยิน ต้องขออภัยด้วยนะคะ พูดไปเรื่อยเนาะ ทุกคนใกล้จะปีใหม่แล้วนะ ใครเริ่มหยุดบ้างแล้วคะ คอมเมนต์มาหน่อย มีใครเริ่มหยุดบ้างแล้ว มีใครเริ่มมีวันหยุดบ้างแล้ว แต่สำหรับพวกจอยนี่คือยังไม่ได้หยุดเลย พูดผิดไม่ได้ทำงานถึงวันที่ 27เป็นหวัด น่าจะทำถึงแบบ ไม่ได้หยุดอะปีใหม่น่าจะไม่ได้หยุดเลย ยาวเลย ไม่ได้มีวันหยุด น่าจะไม่ได้มีงานเลี้ยงใดๆ พูดไปเรื่อย เริ่มต้นแล้วนะ เหนื่อย ช่วงนี้เพื่อนๆเหนื่อยหน่อยเนาะ เหนื่อยแล้วก็ สู้ อดทน บากบั่น มานะ พยายาม เอาให้อยู่ มีความรับผิดชอบสูง งานรอบด้าน หลายสิ่งหลายอย่าง รุมเร้า แต่ก็ต้องพยายามจัดการ ในพื้นที่ของตัวเอง รักษาเก้าอี้ของตัวเอง รักษาตำแหน่งของตัวเอง พิสูจน์ มุมานะพยายามขยันหมั่นเพียร แนะนำว่าให้พักผ่อนหน่อยนะคะ มันมีความไม่สมดุลเนาะ เกิดจากการที่แบบทำงานหนักก็ได้นะคะ อะไรก็อะไรก็พุ่งเข้ามาหาเพื่อนๆน่ะ เหนื่อยแทบจะเอาไม่อยู่แล้ว แต่ด้วยความพยายามมุมานะอุตสาหะของเพื่อนๆเป็นคนที่แบบ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ของเพื่อนๆเนี่ยใฝ่รู้ใฝ่เรียน เชื่อมั่นว่าเพื่อนๆต้องเอาอยู่ เพื่อนๆต้องแก้ไขปัญหาได้แน่นอน <laughs> อุ้ยพลังงานไพ่วันนี้แรงวันนี้ประชุมอีกแล้ว 6:11 แล้วนะจ๊ะ พูดไปเรื่อย อ๋อ สิ่งที่เพื่อนๆทำ สิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่นะคะ มันจะออกดอกออกผล ไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน จะนำมาซึ่งความสุข ให้กับเพื่อนๆอย่างแน่นอน สิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยได้สร้างได้หมั่นเพียรได้พยายาม ท้ายที่สุดเนี่ยจะเป็นความสุขจะนำพาซึ่งความสุข มาให้เพื่อนๆหรือเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรก็คือนึกถึงคนรอบข้างอยู่เสมอ คือเกรงใจคนอื่น ขี้เกรงใจแบบ ไม่อยากให้คนอื่นเหนื่อย ตัวเองเนี่ยเหนื่อยไม่เป็นไร แต่ขอให้คนอื่นมีความสุขแน่ แอบเป็นผู้ที่เสียสละอีกแล้ว ขอให้เชื่อมั่นเถอะนะคะว่าการให้ทุกๆการให้ทุกๆการจ่าย ความเมตตา น้ำใจ สิ่งดีงามของเพื่อนที่ได้จ่ายให้กับคนอื่น ที่ได้แจกให้กับผู้อื่นไปในแบบ ได้ ส่งต่อมวลพลังงานบวกมวลพลังงานดี ให้กับคนรอบข้าง คือเป็นคนที่แบบมีความเมตตาสูงอะ่ะ ขอได้โปรดเชื่อเถอะว่า เพื่อนๆจะไม่เหนื่อยฟรี จะไม่เสียเปล่าในสิ่งที่พยายามไปมันจะนำพาความสุข ต่อให้เพื่อนๆเหนื่อยมากแค่ไหนแต่เพื่อนๆคือถ้าได้ทำให้คนอื่นมีความสุข มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนั่นคือความสุขของเพื่อนๆเนี่ย โอ้ยฮีโร่มากเลย ฮีโร่มาก หรืออีกไม่นานก็เหมือนกับไพ่จะปลอบใจว่าเฮ้ยเหนื่อยอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะได้แบบ happy แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้แบบไปอยู่กับครอบครัวแล้วนะเดี๋ยวก็ได้เฉลิมฉลองแล้วนะเดี๋ยวก็ได้หยุดปีใหม่แล้วนะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ไพ่อยากจะพูดอะไรกับเพื่อนๆดีคะ ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะอะไร จะเข้ามาก็แล้วแต่ขอให้มีสติ อย่าร้อนรน แม้อะไรอะไรมันจะ เป็นแบบ ร้อนๆเข้ามาอาจจะมี ความใจร้อนจากคนอื่นอาจจะเป็นงานเร่งด่วนอาจจะ ผู้คน รุมเข้ามาก็ช่าง คำคนนั้นคนนี้เข้ามาก็ช่างแต่ขอให้อยู่ใน พื้นที่ของตนเอง ไตร่ตรองพิจารณาใคร่ครวญอย่างมีสติอย่างถี่ถ้วน ทำอะไรให้รอบคอบไม่ต้องรีบร้อน แล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ รู้ว่าอยากจะมีความสุข รู้ว่าอยากจะเร่งวันเร่งคืนอยากจะพยายาม บากบั่นเอาทุกอย่าง เพื่อที่อยากจะสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างอยากจะสร้างความสุขให้กับครอบครัวอยากจะประสบความสุขในท้ายที่สุด และความสุขก็คือ เป็นสิ่งที่ เพื่อนๆต้องการ ความสุขกับคนที่รักอะไรเงี้ยแต่ว่าขอให้ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป ให้ใช้ประสบการณ์ในวันเก่าก่อนเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องสอนใจ ว่า ถ้าก่อนหน้านี้รีบร้อนเร่งเร้าตอนนี้ก็ใจเย็นๆค่อยๆทำไปทีละอย่าง จับไปทีละงาน ไม่งั้นมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะ ค่อยๆทำเนาะ ทีนี้วันนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้วันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันก็จะสิ้นปีแล้วเนาะ ไพ่อยากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูมาชมคลิปนี้นะคะ อยากจะเตือนสติอะไร รักตัวเองเห็นคุณค่ากับให้ตัวให้รักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักตัวเองให้มาก ใส่ใจตัวเองให้มาก โฟกัสที่เป้าหมาย สั่งสมสร้างคุณงามความดี คุณงามความดีนั้นแหละจะเป็นเกราะคุ้มครองป้องภัย และ หากก่อนหน้านี้สถานการณ์ทางการเงินไม่ค่อยจะสู้ดีต่อจากนี้ สิ่งที่เหนื่อยหน่าย สิ่งที่ พยายาม จะ ประกอบรูปเป็นรูปเป็นร่าง สร้างสรรค์กำลังสร้างชีวิตฐานะทางการเงินของเพื่อนๆเนี่ย ให้ดีขึ้น มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีขึ้น มันได้กระเตื้องขึ้นบ้างแล้ว จริงไม่จริงอย่างไร ตรงไม่ตรงอย่างไรตรงนี้ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าสถานการณ์ทางการเงินของเพื่อนๆเนี่ยเริ่มมั่นคงขึ้นแล้วใช่ไหมเริ่มกระเตื้องขึ้นบ้างแล้วใช่ไหมแล้วก็ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยหลังจากที่มีสติมากขึ้นโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักตัวเองมากขึ้นเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นเนี่ย ชีวิตเพื่อนๆเนี่ย เริ่มดีขึ้นเริ่มมั่นคงขึ้นแล้วใช่ไหม มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ ทีนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกให้รักตัวเองให้มากนะคะ และใครคนนั้นคิดและรู้สึกกับเพื่อนๆยังไงบ้างในตอนนี้เอาให้จบในคลิปเดียวเลย ช่วงนี้ภารกิจรัดตัว แต่ก็มีความแบบ เล่นเล่นได้อะ น่ารักชอบ ไม่กี่ตังเอง ของใน บ้านดำ ถ้าใครชอบก็เข้าไป ช่วย ทุกอย่างจอยปักตะกร้าไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะในบ้านดำเนาะไปช่วยอุดหนุนจอยหน่อยเพราะจอยไม่ได้ดูดวงส่วนตัว เขาคิดและรู้สึกกับเพื่อนๆยังไงบ้างในตอนนี้ รู้สึกไม่พอใจเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจคะ เขาเป็นคนเจ้าชู้นั่นน่ะ มีใครเข้าหาเขาเยอะนั่นน่ะ เพื่อนๆแบบ ไม่คุยกับเขาเย็นชากับเขาหรอ ignore เขาหรอ เธอบังอาจนะเนี่ยเธอบังอาจ ignore กับเขาใส่เขาอ่ะ เขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ ความรู้สึกก็ยังคงรู้สึกอยู่แหละ แต่มันมีการบล็อกกัน มันมีการเงียบงันกันไป มันมีการห่างหายกันไป มันมีการพิจารณา มีการทบทวน มีการไตร่ตรอง มีการ ละทิ้งปัญหา มีการ วางปัญหาไว้ก่อน มันมีการ ก็ยังมีความเสียใจ ยังมีความอึดอัดใจ ยังมีความไม่ได้ดั่งใจ แม้ว่าเขาคนนี้จะมีใครหยิบยื่นความรู้สึกดีๆเข้ามาให้ แต่ว่า ในใจเขาก็ยังนึกถึงเพื่อนๆอยู่เสมอ ยังคิดถึงอยู่อ่ะ มันเป็นปนเปไปด้วยความแบบเบื่อๆอยากๆอะไรประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะทำให้อีก เฮ้ย เดี๋ยวอยากจะทำอะไรบ้างสักอย่าง เดี๋ยวต่อ ต่อนะคะ อยากทำอันเนี้ย เพื่อนๆอ่ะมีผลต่อความรู้สึก แบบนั้นน่ะ <laughs> นึกอยากจะทำบ้าบอ กับใครคนนั้นน่ะ อย่างไรบ้าง มากมายแค่ไหน เขาเสพติดเพื่อนๆหรือเปล่า หรือเพื่อนๆเนี่ย เสพติดเขาแต่เพียงฝ่ายเดียว อันนี้สำหรับใครที่มี something กันแล้วนะคะ something like that นิดนึงนะ ก็เฉยๆอ่ะ ก็แบบ จะบอกว่าเฉยๆมันก็ คือเขารู้สึก เขาก็รู้สึกนึกถึง เพื่อนๆนี่ก็มีความแบบ ทุกวันปะ ตลอดไหม ตลอดไหม บ่อยไหมคะ บ่อยไหม แล้วมันห่างนานอะ กับ <laughs> หมายความว่า คือไม่ได้ คือนิ่งเงียบกันไปอะเนาะ ไม่ได้คุยกัน แล้วก็ไม่ได้พูดกัน ไม่ได้พูดกัน โอ๊ย ทำไปเขินไป <laughs> เฮ้ย เขาหงุดหงิดอะ เขาค่อนข้างที่จะ ชินกับ เพื่อนๆเรื่องนั้นนะ เหมือนรู้ เหมือนเข้าใจกันอะ เหมือนแบบ สะกิดทีไรก็คือตลอดอะ เหมือนเป็นอันรู้กัน เหมือนบทเรียนนี้เรารู้กันแค่สองเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นอะไรที่ hardcore มั่งไหม โอ้โห <sighs> เหนื่อยแทน คือพลังงานด้านนี้ของเขาที่มีความรู้สึกนึกคิดกับเพื่อนๆเนี่ยคือ มันเหมือนฟ้าประทานเลยอะ <laughs> แบบ คือเป็นคนสองคนที่รู้อกรู้ใจกัน มันเข้ากันได้ดีมาก คือเคมีตรงกันมากๆ ถามว่าเขาอะอยากจะตีกรอบเพื่อนๆไว้ อยากจะขังเพื่อนๆไว้เลยแหละ เขาไม่ได้อยากให้เพื่อนๆไปเจอใคร เขาไม่ได้อยากให้เพื่อนๆตกไปเป็นของของใคร มีลักษณะบางคอมเมนต์มาบอกว่าหมาห่วงก้าง อุ้ย <laughs> เอาออกแนวห่วงก้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ลักษณะอย่างนั้นเลย ถึงจะไม่ได้คุยกันแล้ว ถึงจะไม่ได้คุยกันแล้ว ถึงจะไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กันแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าฉันก็ห่วงนะ ฉันก็หึงนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่เหมือนแบบ ฉันไม่อนุญาตให้เธอไปเป็นของของใคร และเขาก็ไม่อยาก เป็นฟีลนี้ปะคะ ไม่รักษา ไม่ดูแล ไม่รักษา ไม่ใส่ใจ แต่ก็ไม่ต้องการอนุญาตให้ใครได้ไป อุ๊ยบ้าโบ ยิ่งในตอนนี้เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดมาก เขามีความต้องการสูง 3 นาทีผ่านไปแล้ว ยังไงต่อ เขารู้สึกยังไงต่อ มันเข้ากันน่ะ มันไม่ต้องพูดอะ มองตาก็รู้ใจ มันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกๆสิ่ง มันเป็นความลึกซึ้งที่แบบระดับจิตวิญญาณอะ แบบเพื่อนๆรู้สึกนึกถึงกันได้ ด้วยเซนส์สัมผัสหรือเปล่าคะ ยังไงอีก เขาเก็บกดข่มความรู้สึกนั้นไว้ ไม่ให้ใครรู้ว่าเขามีความต้องการ แล้วเขารับรู้ได้ว่าเพื่อนๆเนี่ย อุ๊ย ยังไง เอ๊ะ เพื่อนๆโดดเด่นมากอะ เขารู้สึกว่าเขารอคอย เขายังมีความหวัง เขารู้สึกว่า เขาต้องการ ยังไงอีก เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้ว จะเหมือนเขาบอกว่า เธอก็รู้ดีอยู่แล้ว แล้วเธอมาถามไพ่ทำไม เหมือนไพ่ก็บอกเหมือนไพ่ก็แอบด่าเพื่อนๆว่า รู้อยู่แล้ว รู้ดีแก่ใจ แล้วยังจะมาทำแอปเนียนมาถามอีก ตบท้าย ไพ่หรือใครคนนั้น หรืออะไรสิ่งต่างๆ ใดๆในโลกใบนี้ อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆ วันนี้รู้สึกทำไพ่แบบ คือวันนี้จอยเปิดไพ่ได้ไพ่8ถ้วยของตัวเองอะ มันรู้สึกมัน วันนี้จอยไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่ แต่ก็มี แต่เดี๋ยวก็มี มันอาจจะเป็นความเหนื่อยสะสมก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่ได้พักเลยอะ ไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลย กินข้าวก็ยังแบบ ปลากระป๋องอะคิดดู ข้าวก็ ขอคนนั้นที ขอคนนี้ที กินนั่นกินนี่นิดนึง มันรีบไง ไพ่อยากบอกอะไร ใครอะไรอยากบอกอะไร มีใครบางคนบอกว่าอยากบอกว่าเสียใจ เสียดาย เสียความรู้สึก ติดอยู่กับอดีต หรือ อยากมีคนอยากบอกว่า เธอออกจากอดีตเถอะ เธออย่าติดอยู่กับอดีตเลย อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีคนเสียใจในสิ่งที่มันจบไปแล้วเพื่อนๆอย่าไป ยึดติดอะไรกับที่มันล่วงเลยไปแล้วอ่ะ อะไรที่มันจบก็คือจบไป ปล่อยให้มันเป็นอดีตไป ไม่มีใครกลับไปแก้ไขอดีตได้ค่ะ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพื่อนๆคะจะมีเรื่องจะแชร์ วันใดก็ตามนะคะ ที่พลังงานของเราอะ ถ้าเรารักตัวเองได้เต็มสูบ เต็มกำลัง เต็มเปี่ยมแล้วอะ มันรักตัวเองจนล้นใจ รักตัวเองจนแบบ มันเห็นคุณค่าตัวเองจน คือไม่มีใครเห็นคุณค่าของฉันก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง ฉันรักตัวเองอะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าพลังงานดีๆของเรา พลังงานบวกๆของเรา มันจะไปดึงดูด คน สถานการณ์ สิ่งต่างๆที่เราต้องการอะ มันจะค่อยๆคลืบคลานเข้ามา คลืบคลาน คือมันจริงๆนะ อันนี้ประสบกับตัวเอง มันจะมีอะไรที่เป็นปฏิกิริยาทดแทนมาทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกใจฟู บางทีเราอาจจะเคยสงสัยนั่นนี่นู่น 1 2 3 4 แต่ในวันนี้วันที่เรารักตัวเองได้เต็ม เต็มหัวใจอะ มันจะมีผู้คนมีสถานการณ์ มีสิ่งต่างๆเข้ามาตอบคำถามนั้นให้เราโดยที่เราแบบ อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันต้องรักตัวเอง ฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันต้องเห็นคุณค่าตัวเอง เออว่ะ ฉันน่ะมันจึ้งนะ เฮ้ย คนเขาต้องการคนแบบนี้ มีคนต้องการคนแบบนี้ แล้วมีคนอยากจ้องตาเรา มีคนอยากจะสื่อสารกับเรา มีคนที่เขา รอคอยข้อความของเรา มีคนที่เขารอคอยการตั้งหน้าตั้งตารอสาย โทรศัพท์ ข้อความ การโทรหาอะไรเงี้ย การรับสายของเราอะไรเงี้ย มีคนน้อยอกน้อยใจในการที่แบบเขาโทรหาเราแล้วแบบเรารับช้า เหมือนในเพลง เหมือนเพลงของก๊อตจักรพันธ์เลยอะ อะไรอะ แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน คือและจะบอกว่าและจะแชร์ว่าไม่ว่าอะไรที่มันจะ รู้สึกดี หรือรู้สึกแย่ในตอนนี้ก็ตาม ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่รีบร้อนไม่ตัดสินใจไม่เร่งรีบไม่เร่งเร้า ถ้าอะไรมันจะใช่อ่ะ มันก็จะยังคงอยู่ แต่ถ้าอะไรมันไม่ใช่ มันก็ย่อมสูญไป มลายสิ้นไป อันนี้มันเป็นสัจจานิรันดร์อยู่แล้วนะคะ สุดท้ายเถอะ สุดท้ายเถอะ มีใครบางคนคิดถึง และอยากให้เพื่อนๆเนี่ย มุ่งหน้า โดยที่ไม่ต้องหันหลังกลับไปมองอดีต อย่าแคร์อดีตนะคะ